เตรียมเกียร์ทางเควินเลเมนโดซา
ไปกันต่อที่หมายเลขสี่สิบหกนพคุณคำต
ผู้รักษาประตูหมายเลขแปดสิบเจ็ดธนวัฒน์ปั้นทอง
ผู้รักษาประตูหมายเลขเก้าสิบพิษณุคุปตนาวิน
ต่อไปเป็นรายนามผู้เล่นในตำแหน่งกองหลัง เริ่มตั้งแต่หมายเลขสองสมาชิกใหม่กิงเก้ลินดาเล
ต่อด้วยกองหลังหมายเลขสามชัดมงคลเรืองธนรงค์
กองหลังหมายเลขสี่กิตติพงษ์แสงสนิท
กองหลังหมายเลขหกสมชัยทองแฉ่ง
สงชัยและสีผมใหม่ของเขา ลำดับต่อไปสมาชิกใหม่ไอ้หนุ่มยูทูบเบอร์หมายเลขสิบสี่เจฟเฟอร์สันชาบิเน
และผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามสันติภาพกันวง
ลำดับต่อไปเจอกับกองหลังที่ไม่เคยคดโกงใครธนาเศรษฐ์สุจริต
และผู้เล่นหมายเลขสามสิบเจ็ดณัฐพงษ์สาริยา
ลำดับต่อไปพบกับกองหลังที่ทำประตูได้ไวจนกองหน้ายังอายจอร์จฟิลิปเป้ หาเกมในตัวขึ้นมาโบกเลยจอร์จฟิลิปเป้
ไปกันต่อกับแผงมิดฟิลด์ผู้เล่นหมายเลขสิบสามเลสลี่อาร์โก
ลำดับต่อไป หมายเลขยี่สิบ สุขสันต์บุญตา
และหมายเลขสามสิบนัทพนันเบียสำริด
ไม่ใช่อาโอฮาน่านะครับ ที่นักพนันเรียกสำเร็จแต่ว่าไม่ใช่อาโอฮาน่า
ไอตอนแรกนะเขาไม่คิดแต่ตอนนี้เขาเริ่มคิดแล้ว
ลำดับต่อไปพบกับนักฟุตบอลสู้ชีวิต แม้แต่ขนมปังเขาก็เคยขายมาแล้วจะเป็นใครไปไม่ได้ปฐมชัยเสือสกุล
ทำไปเล่นไปหนูเคยซื้อของเขานะเขาโอนให้เข้าบัญชีภรรยาหมดเลย โอ้โห คุณเอ้ย เอาหมายเลขสามสิบสองรัชตาหมอรัศ
หมายเลขแปดสิบชัยธรเทพสุวรรณวร
และต่อด้วยหมายเลขแปดสิบแปดเควินอินโดนีเซีย
คนสุดท้ายในแผงกองกลาง หมายเลขเก้าสิบแปดณภัทรชุมปัญญา
แล้วเราไปต่อกันที่แผงกองหน้าหมายเลขเจ็ดเกรซฮูลา
เก๊กฮูลาในที่สุดผมก็ได้ร้องเพลงนี้ต่อหน้าเขา
โหซ้อมมาตั้งแต่หลังเวที
ลำดับต่อไป หมายเลขสิบเอ็ดแอปเปิลอิซ่า
เมื่อกี้เขามาเกียร์ร้อยอันนี้มาเกียร์สิบ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในสนาม ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดศิรภพวันดี
ลำดับต่อไปหมายเลขเก้าสิบสองต้นตะวัน ปุณคมุนี
หมายเลขเก้าสิบเจ็ดเริงชัยเกษดา
และคนสุดท้าย เพชรฆาตหงทองยิงหมดไม่สนทีมไหน สมาชิกใหม่หมายเลขเก้าสิบเก้าอูเคนฟาลิงเคน
รวมถึงสตาฟโค้ชและทีมผู้ บริหารสโมสรชลบุรีเอฟซีผู้จัดการทีมโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นและเลขานุการสโมสรค่ะคุณทิติกรถาวริน
เสียงปรบมือ เสียงปรบมือดังๆมาเรื่อยๆนะครับ
ทีมงานหลังบ้านทำงานอย่างหนัก ปรบมือดังๆให้กับพวกเขาด้วยจ้ะ
โค้ชโจอยู่ตรงกลางแบบโค้ชโจนี่ถ้าใส่เสื้อขาวนี่ใช่เลยนะครับ ถ้าเอาเอากระโถนมาสักใบเนี่ยจะเบียร์เลยนะฮะ
และแน่นอนค่ะในโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญ ประธานสโมสรชลบุรีเอฟซีส่งเสียงดังๆให้ท่านวิทยา
เสียงชลบุรีเอฟซีหน่อยครับ
และนี่คือถ้วยแชมป์สองใบที่ภาคภูมิใจของเรา แชมป์ไทยลีกสองฤดูกาล